สวัสดีลูกเด็กเล็กแดงที่รับชมกันอยู่ทางบ้านทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ใน blox fruits นะครับ นั่นก็คือคอนเทนต์แจกผลปีศาจให้คนเล่นใหม่ใน blox fruits กันนะครับ เราจะไปเป็นคนใจบุญใน blox fruits 1วันเนาะก็น่าจะสุ่มได้ประมาณ ผมน่าจะสุ่ม 2-3 ผลนะครับ เพื่อแจกนะครับ เพราะตังค์ผมก็ไม่ได้เยอะนะ ผมใช้ ID เดียว ผมไม่ได้ฟาร์ม ID อื่นเลยนะครับครั้งนี้นะครับเราจะมีผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อก่อนนะว่าใคร ค่าหัวโอ้แบบนี้ค่าหัวนี่ครับมีทหารเรือนะครับค่าหัว 416 นะครับ คนนี้นะครับผมน่าจะไปแจกให้เนาะ ผมไม่ค่อยชินกับการเล่นในมือถือเลยเพราะปกติผมเล่นในโน้ตบุ๊กพี่เนาะ ไม่ค่อยชินนิดนึงนะครับปุ่มมันเยอะจัดเลยว่ะตีมันกดแค่นิดนิดนิดมันก็ได้เลยนะแต่นี่แบบหลายอย่าง มีใครอยู่ไหมเอ่ย เช็คกันมีคนว่ะ คนนี้หรือเปล่านี่ โอ้ยขึ้นไปได้เชฟมาแล้วอุ้ยมีคนร้องไห้ว่ะ อยากไปตามหาไอ้คนนี้มากเลยไอ้คนที่แบบค่าหัว310เนี่ยเดี๋ยวเราลองกลับไปหาเกาะแรกกันดูนะครับว่าจะมีคนอยู่เกาะแรกหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะสุ่มผลปีศาจไปเลยดีกว่านะครับก็ได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ปึ๊บสุ่มไปเลยแบบเราสวัสดี สามร้อยเสีย236,000โอ้โห แพงจังอ่ะสุ่มไปแล้วกัน นับปุ๊บยืนยัน จึ๊บค่าเสร็จสมบูรณ์ น่าจะอยู่ในช่อง Inventory นะครับเดี๋ยวเราจะไม่ดูนะครับในมือถือมันน่าจะโชว์ได้แค่3อันเนาะโอเคเราจะไปเกาะนู้นกันเลยดีกว่านะครับ
เกาะเริ่มต้นนะแต่อันนี้รู้ว่าเนี่ยไอ้ที่จำทางไม่ค่อยได้ทางไหนอ๋อตรงนี้ตรงนี้คนเรามันก็ลืมไปบ้างเดี๋ยวบินไปเกาะเดิมเลยนะไม่ได้กด shift lock อ่ะมันแหลกแบบอีนิดนึงนะทนดูนิดหน่อยนะครับยังไม่ชินกับการเล่นในมือถือนะว่าจะซื้อผลไปทำ24 ชั่วโมงอยู่นะไม่รู้คอนเทนต์จะซ้ำจำเจกับชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่านะครับลูกเด็กเล็กแดง
โอเคเราบินมาละนี่เรามาหาคนกันดีกว่าเราเปิดเราหาคนคนไหนอะคนไหนคนไหนไม่มีผลคนไหนไม่มีผล ผมว่าผมโยนทิ้งไว้แถวนี้ดีกว่าโอ้ผมกลัวคนนี้เก็บว่ะ
เราไปโยนทิ้งให้จุดเกิดดีกว่านะจุดเกิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะใช่ปะตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตรงนี้กันเดี๋ยวใครโชคดีก็ได้ไปเนาะปึ๊บปึ๊บ
ไหนเอาตรงนี้ปั๊บโอ้เพชรผลเพชรนะ ผลเพชรดีนะครับสำหรับผมนะ แต่ก็อาจจะฟาร์มยากหน่อยแต่ผมทิ้งไว้แถวนี้แหละ เฮ้ยแต่ผมอยากให้กับมือว่ะมันแบบผมกลัวคนอื่นไม่ได้คนนี้ไม่ได้ว่ะเขาอยู่ไหนวะ อยากรู้จริงๆเลยอยู่ไหนนอไหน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนนั้นไงคนนั้นไงตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เอ้ยไปไหนกลับมาก่อน จะไปไหนจ้าอีหนู มาแล้วจ้ามาแล้วจู้มาแล้วจู้อย่าไปไหนอย่าไปไหนนะ นี่ผมกลัวผมตายว่ะไอ้เชี่ยคนโหดเยอะด้วยประเด็นอะข้าวผมเพิ่งล้านเองนะครับ
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้มันจะเพิ่งมาฟาร์มเกาะลิงเนาะ
เดี๋ยวจะเอาผลไม้ไปให้เขานะครับผลเพชรก็สำหรับผมผมก็ดีแหละก็ดีแล้วครับ เอ้ยไปไหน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  นายจะไปไหนทำไมอะวิ่งทำไมอะไอ้วิ่งแบบ ไปเรื่อยๆทำไมอะเอ้ยนายผลนาย เอาไหม เอาไหม โอ้ผมเขาจะสนใจนะคนนี้เบคอนเลยนะอ่ะเอาไป ส่วนเราให้ปั๊บวางจึ๊บ เอาไปกินเลยกินกินกินโชว์กินโชว์ที่พลังให้ดูหน่อย เก็บสิเออนั่นแหละสวย กินเลยอีหนู อีหนูกินซะน่าจะกินแล้วแหละนะครับอุ้ย ต่อยต่อย น่าจะกินแล้วแหละนะครับอุ้ย น่าจะกินแล้วแหละ ก็นี่เป็นคนแรกแล้วที่ได้รับผลไม้ปีศาจไปเนาะ ถือว่าดวงดีนะครับได้ผลเพชรก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปเจอกันผลที่2กันเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือผมอยากจะบอกว่าตรงนี้มันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับที่ผมมาพากเนาะก็อยากจะบอกว่าไอคลิปเนี่ยผมถ่ายไปแล้วนะครับถ่ายไปเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ผมเพิ่งมาเช็คฟุตนะครับว่า คลิปมันไม่มีเสียงนะเพราะผมกดปิดไมค์ไว้ตอนอัดวิดีโอเนาะผมไปกดดูนะครับแล้วก็ทำให้คลิปไม่มีเสียงนะครับคลิปนี้อาจจะต้องเป็นการพากอย่างเดียวนะครับก็ถ้าทำให้เสียอรรถรสก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับก็แต่ผมอยากจะ spoil ไว้นะครับว่าคลิปนี้ผลดีมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจจะมีการพากเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงคลิปตรงนี้นะครับคือตอนที่ผมมาสุ่มผลเลยนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูนะว่าใครค่าหัวน้อยสุดแต่ผมไปบังเอิญเจอคนที่กำลังฟาร์มอยู่เกาะลิงนะครับเป็นคุณผู้หญิงนะครับผมก็เลยคิดว่าคนนี้จะเป็นคนที่แบบค่าหัวน้อยสุดนะครับแล้วผมก็เปิดตารางขึ้นมาดูแล้วก็ปรากฏว่าค่าหัวเขาแค่ 8,000 นะครับซึ่งน้อยที่สุดใน world นี้นะครับผมก็เลยแบบทำการสุ่มผลปีศาจให้นะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับผมได้เหลือบมองไปเห็นว่าคุณผู้หญิงนะครับมีผลไม้ปีศาจอยู่แล้วเนาะผมก็คิดว่าสุ่มไปเขาจะเอาหรือเปล่านะครับแต่ก็คือผมก็กดมาแล้วแหละผมก็คิดว่าถ้าไม่ดีผมไม่ให้ถ้าดีผมให้นะครับแต่ผลที่ผมได้มานะ คือผลเวนอมนะครับตอนนั้นผมค่อนข้างดีใจนะครับที่สุ่มได้ผลเวนอมแล้วผมก็กะจะเอาไปให้เขานะเพราะว่ามันเป็นผลที่แพงอันดับ3ใช่ไหมผมไม่มั่นใจเนาะแต่สำหรับผมว่ามันก็ฟาร์มดีนะครับ skill แรกเป็นพิษเนาะแบบปาไปนะครับแล้วก็ให้ศัตรูเดินเหยียบพิษแล้วก็เลือดจะเสียเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องเข้าใกล้ศัตรูนะครับฟาร์มผมว่าสำหรับผมง่ายนะ ผมไม่เคยใช้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็ยังไงผมก็คิดว่าจะเอาไปให้เขาอยู่แล้วแหละผลค่อนข้างดีนะครับแต่สิ่งที่ผมได้แบบตอบรับมาจากคุณผู้หญิงนะครับคือเขาพยายามเหมือนจะวิ่งหนีผมนะครับแต่ว่าในความจริงเขาอาจจะวิ่งกลับไปรับ quest เนาะผมก็เลยแบบวิ่งตามเขาเรื่อยๆนะครับตาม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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับจนกว่าเขาจะเอาแล้วมันยัดเยียดนะครับเหมือนเขาไม่อยากได้แล้วผมยัดเยียดนะครับ ผมก็แบบเอาไปให้เขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะวิ่งนะครับตอนนี้ก็วนหาเขาอยู่เอาเขาอยู่ข้างบนเนาะผมก็เลยแบบกระโดดขึ้นไปหาเขาแล้วก็พยายามเนี่ยพยายามยื่นให้ยื่นให้ยื่นให้นะครับพยายามให้เขาเอาให้ได้เนาะ และนิ้วผมนะครับชอบไปกดโดนนะครับที่ขึ้นว่าจะกินอยากกินหลายๆรอบนี่คือนิ้วผมมันไปกดโดนเนาะเนี่ยผมพยายามแบบยืนกระโดดกระโดดกระโดดยองเยงยองเยงนะครับแล้วเขาก็แบบนี่เขาเหมือนจะเห็นแล้วนะผมก็แบบกระโดดกระโดดนะผมก็คิดว่าเขาน่าจะเอาแหละนะผมก็เลยวางไปให้นะครับแล้วก็เขาก็เอาเก็บไปนะครับแล้วก็เขาก็ถือสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งเขาอันนี้คือเขาน่าจะกินนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับ เนี่ยเหมือนเขาจะกินผมไม่แน่ใจนะกินหรือเก็บเข้าช่องกลับไปเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เขากินไม่กินนะครับไปก็แล้วแต่เขานะครับแต่คือผมให้ไปแล้วนะครับเป็นผลที่ค่อนข้างดีนะครับ เหมือนเขาจะพิมพ์อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมมองไม่เห็นนะเพราะผมเกิด 2007 ตอนนี้ผม 15 แล้วแต่แบบผมไปปรับอายุในเกมไว้ตอนสมัคร ID แรกๆว่า 2010 นะครับทำให้แบบผมมองไม่เห็นภาษาไทยแล้วก็พิมพ์ไทยไม่ได้ผมค่อนข้างแบบเสียดายมากๆนะผมก็เพิ่งไปเห็นเหมือนกันว่าผมปรับเป็น 2010 นะครับ ก็ทำให้ผมมองไม่เห็นภาษาไทยอย่างนั้นแหละอย่างที่พูดไปนะครับก็ค่อนข้างแย่นะครับเล่น Blox Fruits เล่นแบบอะไรก็มองไม่เห็นภาษาไทยนะครับแย่จัดเลยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรเนาะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้นะครับผมพร้อมจะรับฟังเสมอนะครับแล้วก็ Roblox เนี่ยผมค่อนข้างชอบเนาะอยากให้ทำอะไรใน Blox Fruits อีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุกรูไปแล้วเจอกันครับ